เห็นความว่า
น้ำกุดเชือกหลายค่ะ ลงบ่ได้ เลยสิไปมุ่งหน้าไปห้วยเต่า
เล่นออกมา
ลองไปห้วยเต่าดู
วังห้วยเต้าเป็นที่ตั้ง กุดเสียกน้ำลังน่าไหลมา เหี่ยวเบิ่งฟังท่าลาลนเพียงนอกดินแท้
กันเกิดหลายเลย
นั่งหันหลังนกกับใจ
ไปขึ้นตะเลิด
ออกทางใต้นะไปต่อ <laughs> ขนาดรับบ่เป็น
มาทางดีไป
จุดมุ่งหมายใหม่
ปีก็เลยเพชรนานี้มุ่งหน้าไปสู่ห้วยเต่ามามือนี้บ่ได้บ่ยอมน้อเฮา กันมามือนี้บ่ได้บ่ยอมน้อเฮามุ่งหน้าไปสู่ห้วยเต่าแล้วเราคงได้รู้กัน <laughs> เตยได้ไหม
ที่ให้มันไปอยู่ เก่ง ไปดู ต้องหลาย
ถึงห้วยเต่าแล้วค่ะ พากันลงห้องห้วยเต่า
ไม่เต้ามีจ่าเขียนมีจ่าดาวไม่เต้า ไม่สั่ง ดาแม่ยังไปว่าไม่เต้า ที่คำว่าดาเขาที่เพิ่นดาว่าเป็น ให้เขาไม่เต้า ไม่เต้า เขากลับ
ยังมีลงซะเจ้า
เพิ่นเฮ็ดไฟอยู่เลยเพิ่นเป่าเคียงแปะๆไว้เนี่ย เย่
อะไรจ๊ะ
มาขึ้น
พี่หมีมาขึ้น
วาดมารุมทำไมให้มันแห้งจัง
เอามันเกหรือมันจังไดเนี่ย
มารุมทำไมเป็นสีนี้
โอ้มันมารุมสีนี้มารุมสีม่วง
มารุมม่วง เอ อ
อ๋อมา
รวมเขียวเขียว
ม่วงพันบุรีรัมย์
โอ้พันบุรีรัมย์
กลับมาขอมารุมของคนงาม
มีพี่น้องบุรีรัมย์มาเรียนมาจากบุรีรัมย์
อุ้ยดอกผักพูดมางามแท้
เนี่ย
ป้าปักแตงไหมเย่
ดอกคือ
เหมือน
ปักแตงพันปักแตงสร้างหรือพันปักแตงมานะ มันใหญ่แท้
แต่งงามเนาะ
เออเออ
อันนี้ก็เหี่ยวบนเลยขนาด
เออ
เมามัวคนเฮ็ด น้ำบ่เคยอาบไผมาไกลกันที่เหม็น ปะเราบ่ซื้อบ่เป็น ว่าจะเห็นพอกินบ่เศร้า เมาได้เมาดี เพราะเอาดีกีเป็นหลัก
เพิ่นจอดบ้าน
ไปตาสะดุ้งมาตั้งเนาะ เอาไปนั้นมามาไล่สิฮะ
มันเลิก
ก็ได้บ่
อืม
ตัวเมีย มือน่ะสะดุ้งมาไล่ห้องไปห้อง
พี่หมีแต่งแต่งของลอยน้ำ <laughs>
พี่พี่เอาโทรศัพท์มาโทรหายายป้อมนะ
เอิ้นเอิ้นเอิ้นแล้วออกมาพี่เนาะ
ได้ เอาอันนั้นขิงใต้แก้ว
เป็นของลอยน้ำค่ะ
เว้ยคือยังพี่หมีนี่สะดวกเห็นว่า
จ้า
เนี่ยพี่หมีสะดวกเลยเนี่ยเอาปลาหลดยัดลงในนี่เลยเนี่ย
เบิ่งมันเฮ็ดอย่าง จะมาทายของกรู
<laughs> เห็นว่าอุปกรณ์ใส่ปลาหลดพี่หมีน่ะโอ้ยประยุกต์คักแต่พี่หมีอ่ะ เอาลงนี่ได้เลยได้ไหน
เริ่มถุงมือ
ตัวนี้เลยเปล่าวะ เริ่มตัวนี้เลยเตะ
เพราะว่าจะธุระหม่องมันลงได้แต่เพราะว่ามันลงง่ายมึงอะ ป่าป่าบอนบอนไอ้
เอามาบ่สวิงใบนี่บ่
เอาใบนั่นเดี๋ยวอันห้าขอบตัวนี้บ่ไหวจังสิเอาคนนี้แยกคือไปน้ำได้
อ๋อ จ้า
น้ำไปเพราะว่าสวิงนี่ขอบหัก
ก็สิ สิบอกเทิงหัวไปสิ
น้ำก็บ่เอาของห่ม ดอกน้อย
สไลเดอร์อีสานค่ะ
<laughs>
กันเลือดนะ น่านเห็นบ่
เย็นอยู่ปะ
อุ้ยสุดยอดอุ้ย อุ้ยแม่บ่ไอ้เนี่ย
ว้าน้ำตก
ทำอะไรของเอ้ยเนี่ย อุ้ยหาขวบปากเอ้ยเนาะ
บ่เอาเสียบมัดจองใส่ต้นไม้ไว้พุ่น
พี่หมีตั้งแล้ว
นั่น
<laughs> ได้ปะเนี่ยวะ ว่าพี่หมีได้อ่ะ เขาล่องร้อยมาฟังนั่นเขาก็ได้แล้ว
มันอยู่กับหลืบหิน
ว่า
อีกาด้าเจ้าขอตู้บนบ้าฉัน
<laughs> เอาถุงจุ่มน้ำแน่ ให้มันเย็นๆน่าได้แล้ว
หนึ่งตัว
ตัวแรก
พี่หมีได้ละจ้ะ
พี่หมีก็ลง
ยังอยู่ค่ะ
มันอยู่กับหลืบหินที่ดีสนุกปลาหลุดตะกร้า
คือค่ะ มันจะลงลึกหรือจะอยู่ตื้นเนี่ยงานเนี้ย
หินครับมึง
ฟังทางนั้นเพิ่นกับวานแหงมงมแหอยู่เพิ่นเพิ่นลงงมกันหรือยังบ่นะวะลงงมแล้ว
โอ้มันตั้งลอง
ยังเลิกไป ออกจะได้ คิดว่าพ่อต้องกับเมียเมียตัว
หนูเมียไปเลยเห็นบ่
เมีย
ดิ้นไปเลย
ก็คือละเนาะ
อืม อุ๊น่ะน่ะไปอีกละตัวนี้
เอวก่อน ได้ละเต
บ่มันหลุดไปอีกแล้วตัวนึงเนาะ มันอยู่กับหินมาเย้ยอยู่แอบแอบกับหินเลย
ยายบอก
บ่ มันก็นกตัวนี้ยังมาเนาะเนาะ โอ้ยเซ่กระวินกันเนาะอยู่บ่เนาะเนาะ บ่มา
ว่าทัน
อืมแลนลิฟต์นะ สักหน่อย หอย
ต้องระวังนะอย่างเงี้ย ไปมาหัวแดกกอดออยู่
<laughs> ของความ ของความปลาสอดได้ออกหมดเด้
แดดเลย ว่าว่า ที่บรอดเพื่อของมัน ตัวใหญ่แท้หนอ
<laughs> ซุนบ่ บ่ซุนเลย
น้ำด้วยน้อง
อ๋อเปลี่ยนสวิง
จ้ะให้มันแห้งก็ได้คือไปก็ได้
สวิงเอ็นเพิ่น
มันอันนั้นขอบมันหักนะมันบ่ได้ออก พ่อบ่ เหยียบก็ว่าถือว่าเยอะ
ได้ตัวน้อย
เป็นแล้วหรือ อะไรหรือไงจ๊ะแม่ ได้สองตัว ได้ตัวอะไรแย่ น้องอยู่ฝั่งนี้ ส่วนพี่ก็อยู่ทางคุณ ใช่ค่ะตัวขาว
ได้ปลาขาว
แรงเนาะแรงสามห้า
ว้าปลาขาวใหญ่อยู่เด้อน่ะตัวใหญ่ตัวใหญ่
แรงสามห้าอะไรก็มี
แรงสำหา <laughs> ว่าลอยไปฝั่งนั่น
สองตัว
สองตัว ได้ปลาขาวสองตัวพุ่นน่ะวะโอ้ยตกโอ้ลง
แรงสามห้าเหรอ ไหน
แดงสามหาสี่สิบ
ฟังทั้งพุ่นเพิ่นก็ได้แด่วาลินวาลินบ่นี่วาลินก็ทันได้ได้
หาแต่จนบ่พอ
ตัวน้อยหลายเนาะ
ค่ะ
<laughs> หยิบเอาเลยนะ นั่น
นั่นสิ
โอ้
ไงคุณ
ตัวใหญ่พุ่นน่ะ
นั่น
นั่นแล้วนะ
เออ
ว่าน้องวาลินบ่ได้น้องวาลินว่านั่นนั่น
ที่เราแค่หนู
เลขสามแปด
สี่สิบ มาแล้ว
ช่วยแหน่ช่วยให้เบิ่งแหน่ ไก่มองบ่เห็นมองด้วยตาเห็นอยู่กล้องเพื่อแฟนคลับบ่เห็น
เอาจะดื้อเลยไหมล่ะลูก
ขาว
น่าพี่หมีก็ได้ปลาขาวได้ฟังน่ะ
ตัวน้อย
เด็ก
โอ้โอเคโอเคตัวใหญ่อยู่
เอโค ช็อกโกแลต
เป็นอีกมื้อนึงตั้งใจว่าสิพากันไปกุดเสือกก้อนน้ำกุดเสือกเป็นหลาย ได้พากันเปลี่ยนทามาทั้งห้วยเต่า
ต้อง
อยู่ไกลค่ะน้องวลินว่าได้สองตัว
ขี้ตมหลายค่ะ
ขี้ต้มลาย เออเอาเดี๋ยวย้ายข้ามไปหาวลินก่อน ปลาหลดใหญ่ สองนิ้วเลยนะวะ
จ้ะ ตัวใหญ่เติบอยู่
ปลาตัวใหญ่เลยพี่หมีได้บ่พี่หมีก็ได้ โอ้โห
อยู่เลิกสิหนู
จ้ามันอยู่เลิกเอ๊ะ
อืม บ่แม่นอนุบาล แล้วแม่นบ่
จ้ามหาลัยค่ะ
โอ้มื้อนี้ปลาหลดมหาลัยค่ะคลิปที่แล้วนั่นเป็นโรงเรียนอนุบาลปลาหลดพิทยา มื้อนี้เด้
บัณฑิตราชวิทยาลัยปลด
<laughs>
กำกับเป็นผู้ผอก็คือเจรัศมี พาลงก็คือน้องวาลิน
นั่น <laughs> น้องวลินเป็นนักการติบ่ดอกน้องวลินเป็นนักเรียนเป็นสาวมหาลัย
นักการค่ะ สาวมหาลัยอุ้ย
หรือเป็นคุณครูแน่
สาวมหาลัยคือฟังดูดีแท้
<laughs>
ร้องว่าเป็นสาวมหาปลัยคือที่น่ากลัวเนาะ เอาเป็นสาวอย่างดีวะ
สาวมหาปลัย
อืม
สาวมหาปลัยค่ะ
สาวบิ๊กซี คนนี้ยังบ่มีแฟน
มะขามเทศค่ะ พี่หมีเหยียบรอแต่ฟังลงไปเลยค่ะ
จะมีไหม
ประเทศแบบคุณจากคนจะมี ได้ปะจ๊ะ ไม่มี นะ
ไม่อย่างเน้น
อนุบาล
โอ้อนุบาล
จ้าสงสัยเป็นโรงเรียนที่ว่า ตั้งแต่อนุบาลฮอดมสามมั้งเลยเนาะ
อนุบาลค่ะ
ได้รุ่นอนุบาล
มากินน้ำขามเทศก็กินหมดจากไปแล้วจ้า
ปลากระเดือเต้นออก
ออกแล้วปลาขาวมันมาเดิด
เตี่ย
อืม
ได้กุ้งเตี่ย
แมน อ่ะ อ่ะ ปลาน้อยเยอะแยะกุ้งก็มี
อืม จะไปป่นไปแก้ว
ว่ะ เดี๋ยวแม่ ซิงแต่ว่าปลาขาวตัวนี้นะ ฮะ
เขาไปยักฟ้า
<laughs>
เขาไปยักไฟแบบนี้
แมน
แต่ตัวน้อยๆ โอ้โห
ตัว
พี่หมีตัวใหญ่ด้วยนะเอ้ย
มันก็มันตัวใหญ่แต่สะอ่อนนี่นะเย็นเนาะ
แมนอยู่ ขั้นตัวใหญ่ๆอ่ะ
ตัวซ้ำเนี่ยเนาะกันถือเนาะ
อืม บาดที่บาดหางแต่สะอ่อนนี่ตัวใหญ่
อืม
ดูสิคะ
พี่หมีได้พี่หมีได้
รัศมีแกมาหมันแท้ๆรัศมีพี่เอ๋ย อู้แท็กหนอ จะเป็นแฟนเป็นหลายหนอ ฟังหลานมันลึกแล้วแม่ น้ำหัวคนเท่หน่อยว่าท่านได้เห็นเลยที่เอ้ยได้ไปเบิ่งน้ำบ่
บอท่านได้ไปอยู่
โอ้ยขอถึงกับวิ่งมาก อุ้ยนั่นนั่น
ไหนไหนไหน โอ้เต้นดังดังอยู่หั่น
คุณดองเยอะ อื้อโฉดตาเว้ย ใช่ปะกูทำลายร่างกายฉันนะ ฉันจะ พี่บีเป็นสาวฮอตพลังแรงเลยมึงนะ
โอ้ม่อนเตียนอยู่ก็มี สาวมหาลัย
ประกาศ รับรับสมัครเป็นแฟนบ่เอื้อย <laughs> คอยเมื่อยเมื่อยหาปลาโอ้หมดหมด
พี่หมีตัวใหญ่อยู่เป็นบ่เนี่ย
ออกเลยวะ
โอ้มองใส่สายตากับตัวใหญ่
ออกไปวะ เหยียบจังไหนจังร้อยคืนมาข้างหลัง มามา มานี่จี นี่นี่นะ
โอ้โหตัวใหญ่พี่หมี
โอ้ อักอัปรดใหญ่แท้คุณเพ่
อืมพี่หมีโชว์
อุ้ยชั้นสองจีวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บสิเจ็บสิ อยู่ในกระสู
โอ้ ต่างคนต่างรู้สึกถึงสัมผัส
เดี๋ยวเดี๋ยว
สัมผัสอยู่ใต้เท้าเดี๋ยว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 
ใจเย็นใจเย็น นี่ สลักเต้น
ได้ปลาขาว
มาไหม มาไหมนางมาไหม น่ะนางเยอะ
เออมันหมักโฮมอยู่ได้หรอวะ
จ้ะ น่ะของไม่ต้นรุ่นนี่ไหมเอ้ย
เออ รุ่นใด
อนุบาลจ้ะ ประมาณอนุบาลนึง
อนุบาลหนึ่ง
จ้ะยังไม่วางขวดนมเลยนะ
เอ้ยน้องว่า
อันนี้ไม่มีเลย เพราะมันเลิก มันเลิกนะจ๊ะ ตักไม่ฮอด โห
เอ้ยยองออกปะนี่เนาะ
ได้อยู่มันบ่เนี่ย
จ้ะ
อืม
เอ้ยรถ
รุดคอมออยู่
ดีว่ายกให้หมอทัน
อืม ทั้งปลาหลดปลาขาวปลาแยง
จ้ะ
โอ้โห
หน่อย เส้นอย่าไปติดตาข่อย ขึ้นมาลูกขึ้นมา
มื้อนี้พี่หมีหมานนะคะ
ไม่มีแขวไม่ใช่แขวไม่ไปค่ะ
พี่มีได้ เยี่ยมใจมาเด้อ
ตัวที่สองใส่กระรอกค่ะ รอกนะคะ อ๋ออยู่ในมือค่ะ
อยู่ในมือ <laughs> วันนี้พี่หมีหมานเว้ย
อืม
น้องวลินลอยไปหาพี่หมีแล้วค่ะ
หมาก็ไม่ หมาค่ะหมา
โอ้โห บาทละสี่ละห้าโต ติดเออพี่หมีปากมันออกมาทั้งสวิงพี่หมีออกแล้ว
เอ้ยปลาขาวเอ้ย
ตัวที่หนึ่ง
อือหือ
ตัวที่หนึ่งแล้วนะ
ที่สอง
ว่า ก็เลยเป็นตัวที่สองแล้ว
ป้าดูดูวาลินมันเกาะอยู่น้ำมันตะไคร่ข้างนอกป่ะของพี่หมีอะ
ฮะ
ปากมันน่ะสอดอยู่ในตะไคร่ข้างนอก
โอ้เนี่ยแยกตัวนึงเนี่ยข้างนอกนะ
เออข้างนอก
โอ้เพิ่นเพิ่นบ่สนใจ อย่าไปว่ากับเพิ่น เพิ่นบ่สนใจ
ตัวที่สาม
อ้าวเพิ่นไม่ได้สามได้สี่แต่เอามามีแต่ปลาขาวเตี่ย
โอ้ ของวาลินก็ได้วาลินก็ได้ นานวาลินปลาขาว อือหือตัวที่เจ็ดพี่หมี ตัวที่เจ็ด
อนุบาล
มันนี่
เจ็ดตัว
มันนี่พี่มีมานค่ะ ไปใส่ละ แบบนี้ดีดอกฉันก็จะเอานะ
แม่แม่จะไป
ไม่อ่ะ หนูไม่ยอม
หลบแม่จะไปนะลูก ระวังข้องอ้วมนะ
ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่รู้ไม่ชี้กับตัวหรอก
อ๋อได้หนึ่งตัวนะคะ
แรงน้อยแรงสามห้าสามหกสามเจ็ด บอกเขา หลอดเพื่อนเฉยวะ ยันบ่ไปเลยว่าเอ้ยเรียนหลบขึ้นหลังวะ นั่นบ่ไหมเดี๋ยว เขาเขาลืมละ เพลงเพลงตู้สักผู้เลี้ยงกันแย่
เออ
แม่ให้ไปเรียน บอกว่าแม่ให้ไปนาบ่เด้ว่างผิด แม่ให้ไปนา บอกว่ายานขี่ไกเดียน แม่ให้ไปเรียน ติดรอก็บ่ไปเก นี่ละ อื้อปากกา ปลารถสิปากกาสองตัว
ทั้งขาวทั้งรถ
ขาวขาว
ขาว
อืม
ห่างค่ะ ว่า
จ๋า
นี่ก็
เอ้ย
เงียบปะเนี่ย
เงียบค่ะ
ห่างๆ
เงียบค่ะ เออโอ้
ปลาหลดบ่ปากอะ
เสียงมัน
แผงมันปาก
จ้าเสียงปัก
หลุดมือไปแล้ว
ตัวน้อยไหลบ่คุ้มค่าเจ็บ พี่หมี เป็นไดฟังเอื้อย ไปใส่ละ จะไปจะมาหายซ้ำ ทำไมถึงต้องเป็นลม มันหนาวนะจ๊ะคุณลมเอ๋ย หนาก่อน ถ้าสวยจ้ะ
มันคือป่าจอบบ่อนเขาก็บ่เห็นเนาะ
ก้อนสิก่อน
อ๋อปลานั่นละ
ลิ้นได้บ่น้องเธอ
ได้
หมุนมาทางนี้ดู
เดี๋ยว
แต่
เอาขี้ดินออกกันมันใบไม้มันไหลมันหาบ่เห็น เอาตัวน้อยเอ้ย ตัวน้อย
ตัวน้อยอ๋อ
จ้ะ
ได้สามตัว
จ้ะ
แต่รุ่นอนุบาล
อันนี้มาจ้ะ
รุ่นอนุบาล
ลื่นเลยตัวฟังลื่น สามตัว
เพิ่นบ่มุดได้เพิ่นหาคำมึงเอา
ทุนปะ
ปลาคอน้อยตัวนึง
อืม
ปลาคอน้อยตัวหนึ่ง
ตั้งใดมันเป็นอย่างนี้
<laughs>
งอบไปกัน เอา เอา
อู้ได้ปลาวาลินบ่ได้ปลาคอ
เดี๋ยว
โอ้โหปลาคอบ่อนน่ะ อือหือตัว
ตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่บ่ล่ะโชว์แน่โอ้โหตัวใหญ่เติบ
โอ้
โอ้โห บ่เสียท่าเสียที
เขาบ่หายากก็เลยเนาะ
เนาะ
คือว่ามันลมว่ามันสิเป็นตาหายากไหมก่อน
อ่า ได้ปลาขึ้นไปแล้วค่ะ
เกือบอยู่ตัวไหม
จะนำไปเบิ่ง ปลาคอ โอ้อยู่หม่องพุ่นบ่ได้แม่นบ่มาได้หม่องนี้ <laughs> อ่าเดี๋ยวปลาคออืม <laughs> บ่เสียทีบ่เสียที
ของดัง
เออพี่หมีคืออักเอาแท้งวดเนี่ยว่า
จะอักยังไงหนู
ว่า
จะให้ว่ายังไงเนี่ย
<laughs> น่าพี่หมีโชคไม่มีหมานได้บ่เนี่ย เพิ่น บุ๊บบิ๊บบุ๊บบิ๊บเอาแต่เพิ่นเด้อพ่อ
เลย
<laughs>
เต็มที่มั้งนะ
ชูชูให้เบิ่งดู
อันใดในถุงเดียว
เบิดเบิดแล้วบ่ทันได้เบิดติ ในในถุงเฮานะ มื้อนี้ห่างๆ โอ้โฮ ถึงว่าห่างๆน่ะหวาจุ่ม
อยู่ในหมอมเฮียน้องหมอกับมี
มันเหี่ยลงหม้อก็มี
จ้า
ว้านึกว่าห่างๆได้พี่หมี สิเป็นพ่อโลแล้ว
นั่นเล่นบ่ได้
เออ สิเป็นพ่อโลแล้วเห็นว่าบ่ได้ตักได้ห่างๆอะ
พี่หมีก็ได้เยอะแยะแค่ก้นของได้พี่หมี
น้องเพิ่นเอาเท้าเล็มตีนเล็มแหเบิ่ง งอบแหเขาเอิ้นว่าหยังวาลิน
เรียบตีน
เลียบตีน
อืม
เลียบตีนแห อืมอีกแล้ว โอ้โหว้าว สองสามตัว โอเคเลยโอ้โห
ก็ล่ะ
นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สอง
สองตัว
เอ้าไปใส่เบิด น้ำอันอันนี้ ใบไม้มันหลาย
อืมอืมอืม มันเป็นบักสองอาทิตย์อาทิตย์หรือสองอาทิตย์แล้วเราบ่ได้มาเอาเนาะ
จ้าประมาณ
บ่ได้มาปลาหลดประมาณสองอาทิตย์ได้วะ ได้อยู่เด้เนาะ
จ้ะติดภารกิจ
อืมบ่ได้มาสั่นปลา มนตีนมนตีน นั่น โอ้ยมันแต่ รุ่นใดรุ่นใด
คนนึงก็ อนุบาลสอง
ปหนึ่งกับอนุบาลสอง <laughs> โอ้เพิ่นเรียบ
บอกได้คำเดียวว่ารุ่นเชียวเป็นตาอยากหัว เชียวโกะอะไรวะ
อือหือหอยนี่บ่เอาติบ่ติ
เอา <laughs> แต่ส่วนมากไม่ได้จับ
แม่นบ่ ป้าเอาปลา
ค่ะ โอ้กายหมด
ไก่หม้อบักหอย
หอยเลี้ยนกาย
แต่รุ่นนี้เนาะ
ค่ะ เอาปลาขาวก็ได้
ปลาขาวก็ได้โอ้โหได้ได้ปลาขาวพร้อม
ปลาขาวกระตรงนั้นนะ
อืม
อันนี้อนุบาลมาน้ำ โอ้ เหยียบออก
ห่าว ห่าวดังๆแท้
อ่ะดังไหลเหยียบออก
พี่หมีว่าได้หนึ่งชีวิตสั่น <laughs> เล่น <laughs> น้องว่า พี่ว่าหนึ่งชีวิตสั่นพี่นี่ <laughs> ปลาเพิ่นก็ยังจอบเลยค่ะจอบบ่อนๆขึ้นมาจั่งสิมาเลียบตีนใหม่ อย่าให้มันโดดออกเด้อ
จ้า
ว่าหั้นโดดโอ้ยติดแขนโอ้โฮ
ติดแขน
ถูก ถูกรั้วโรงเรียนดะไว้
นี่ต้องวางแผนแบบนี้กระโดดขึ้นมาพอพ้นพันลงดัก <laughs> นักการดักจับ
ว่าเป็นปลาไหลอะ ผลงานที่มี โอ้ยใช่ย่อยหรือนะวะ
โอ้ยปลาหลดเนี่ย ได้หลายตัวเนาะบ่ได้แต่ว่าตัวคนของแต่เป็นก้อนหัว
เออ โอ้ยใช่ย่อย ป๊าดด้วย ไม่ใช่ธรรมดานะคะเนี่ย เยอะมากๆ
หมีปราบปลาหลดไม่ใช่มือปราบปลาหลด